เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยววันนี้มาไหว้ พระอาจารย์ ชาญณรงค์อภิชิโตนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เล่าประวัติให้ฟังนิดนึงนะครับ คือพระอาจารย์ชาญณรงค์อภิชิโตเนี่ยคือท่านเป็นพระกรรมฐานนะครับ พระกรรมฐานที่มีอิทธิฤทธิ์เลยอ่ะคือสายอิทธิฤทธิ์เลยนะครับ ท่านเป็นศิษย์รุ่นน้องของ หลวงปู่โลกอุดรนะครับ หลวงปู่โลกอุดรคือตอนที่ท่านไปเรียนใหม่ๆเนี่ย ท่านเรียกหลวงปู่โลกอุดรว่าพระอาจารย์ตีนโตก็คือเป็นคนสูงแบบ4 เมตรอ่ะ คือแค่จากเท้าน่ะจนถึงหัวเข่าเนี่ยก็คือ80 เซนแล้วอ่ะ คือตัวสูงมากคือคนโบราณน่ะคนโบราณเลยนะครับ คือท่านน่ะตอนแรกอ่ะท่านเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็หัวเข่าแตก คือมีปัญหาเรื่องขานะครับ แล้วก็หมอบอกว่าต้องผ่าตัดต้องอะไรเงี้ยคือพ่อกับแม่ท่านน่ะคือท่านเป็นเศรษฐีพันล้านสมัยก่อนสงครามโลกนะครับ ปี 2500 มีตังค์เป็นพันล้านเงี้ย พ่อกับแม่ก็เลยนับถือเจ้าวาดที่นี่นะครับ ก็เลยมารักษา แล้วก็รักษาด้วยการปั้นหุ่นเทียน แล้วก็ปั้นหุ่นเทียนแล้วก็ตอนกลางคืนก็หายเลย อย่างนี้เลยนะครับ คือพระเนี่ยปั้นหุ่นเทียนให้ปั้นพระแทนตัวให้ แล้วก็หายเลย แต่ต้องมีข้อรับปากว่า มีข้อแลกเปลี่ยนว่าถ้าหายจะต้องบวชให้ท่าน จะต้องบวช แล้วพอหายเสร็จปั๊บท่านก็เลยมาบวชตอนนั้นเป็นสามเณรนะครับ ท่านจบแพทย์แล้วนะครับตอนอายุ19 20เนี่ยท่านจบแพทย์ศิริราชนะครับ แพทย์ศิริราชเป็นหมอแล้วเป็นนักศึกษาแพทย์เลย แล้วก็ไปบวชตอนไปบวชก็เลย ดึงเอาเพื่อนไปสองคนก็เป็นเจ้าเนาะเจ้าพระยาสองคนคือเป็นเพื่อนกันจะมีสนิทกันอยู่3คนนะครับ ไปบวชแล้วเพลินว่า อาจารย์ท่านน่ะกลัวว่าท่านจะสึก เพราะว่าวาสนาท่านไปไกลนะครับ ก็เลยให้ไป เขาเรียกอะไรอ่ะให้ไปเรียนทัศนศึกษาเนี่ยที่นครปฐม แล้วเผอิญไปเจอหลวงปู่ดำซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์ของท่านอาจารย์ท่านชื่อหลวงพ่อพลอยนะครับ หลวงพ่อพลอยวัดเงินนะครับ เป็นอาจารย์เป็นครูใหญ่อยู่ที่โรงเรียนนี้นะฮะแล้วหลวงพ่อพลอยเนี่ยก็พาไปเจอหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นพระในกายละเอียดนะครับในกายละเอียดก็คือท่านเป็นพระที่สอนกับหลวงปู่โลกอุดรอยู่ที่กาญจนบุรี นะฮะคือการที่เจอท่านได้เนี่ยเขาเรียกว่าเข้าไปในป่า เข้าในป่าดงเขาเรียกว่าป่าดงนะครับ ป่าดงเนี่ยจะเป็น โรงเรียนสำหรับ คนที่มีกายละเอียด ถอดไปเรียนอะนะครับ คือสายเนี้ยไม่ใช่สายของเรานะครับ แต่เป็นแค่ว่าเรามาทำบุญเรามาไหว้ท่านเนี่ย คือเพื่อให้เราเนี่ยไม่รังเกียจศาสนาอื่น อาจารย์จะบอกว่า สายไหนวิธีการปฏิบัติอาจจะแตกต่างกัน แต่นิพพานได้เหมือนกัน อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสายเรียนในป่าดง ก็คือต้องถอดไปเรียน ในป่ากาญจนบุรี เพื่อมาเจอปู่โลกอุดร ปู่หลวงปู่ดำอะไรเงี้ย แล้วท่านก็นิพพานนะครับ ท่านก็นิพพาน คือ ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยนะครับข้างหน้าเนี่ยจะเป็นศาลจริงๆแล้วจริงๆแล้วสองวัดนี่คือโรงเรียนหมดเลยนะครับก็คือเวลาไหว้เนี่ยเขาก็จะมาไหว้ที่นี่เขาจะให้ปิดทองข้างหน้าที่เป็นรูปของท่านนะครับรูปของท่านปิดทองตรงนี้แล้วก็ขอเรื่องการเงินการงานได้หมด คือถ้าเป็นสายพระป่ากรรมฐานหลวงปู่มั่นเนี่ยเขาก็จะไปไหว้หลวงปู่ฟั่นเพราะว่าเคยเป็นเจ้าแล้วก็มานิพพานนะครับ แต่ในสายเนี้ยเหมือนกันเป็นสายพระกรรมฐานเหมือนกันนะครับแต่คนละนั่นกันคนละวิธีการปฏิบัติกัน ให้ตัวท่านเองก็จะเหมือนแบบลูกเจ้าลูกเศรษฐีที่นิพพานได้เหมือนกันนะครับ ความหมายก็คือหนึ่งเราจะไม่ยึดติดในอัตตาว่าของครูของฉันต้องเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ เราจะอันที่สองคือเราจะไม่ยึดติดว่าไม่ว่าจะรวยจะจนก็นิพพานได้เหมือนกันนะครับอันที่สามมันมีวิธีการนิพพานได้หลายอย่างบางคนบอกอุ้ยท่านหายตัวได้ท่านนู่นท่านนี้อุ้ยมโนนู่นนี่ลิเกไม่ใช่ เรื่องเนี้ย ท่านเพิ่งมรณภาพไปไม่นานเองนะครับมาได้แค่20-30 ปีนี่เอง แล้วท่านมีอิทธิฤทธิ์หมดเลย มีอิทธิฤทธิ์หมดเลยป่ะเดี๋ยวอาจารย์พาไปไหว้ ป่ะเดินมาก่อนนะครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับถอดรองเท้าก่อน ตรงนี้นะครับก็คือดอกไม้ จุดธูปเทียนที่นี่แล้วก็หยอดตู้ก่อนนะครับ หยอดตู้แล้วก็จุดธูปนะครับไหว้ท่านก่อนนะครับแล้วค่อยขอนะครับแล้วค่อยขอ ฮะ ปิดครับปิดตรงเนี้ยปิดได้ครับ ปิดได้ครับ จุดธูป5 ดอกนะครับ5 ดอกนะครับ คนละ5นะครับ จุดธูปคนละ5 ดอกนะครับ อ๋อตรงนี้ไม่ได้ ครับ อ๋อไม่ครับถ่ายกันเฉยๆครับ อ๋อก็ดูในเฟซเอาครับ
คนขอได้เยอะมากเลย
ส่วนมากก็ขอเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องทุกอย่างครับขายบ้านหรืออะไรก็แต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
อ๋อขายบ้านก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ตัวผมเองอะเจอ4-5 รอบ
เรื่อง
หลายเรื่องครับไม่สบายใจเลยครับ
อ๋อได้ได้ได้ครับ คือขอตรงนี้แล้วเข้าไปกราบข้างในได้ไหมครับหรือแค่ข้างนอกก็พอ เขาไม่เข้าปิดทองได้ไหมครับ ปิดทองตรงเนี้ยครับ
อืม จ๊อบเขาขอปิดทองตรงนี้ได้ปะ ต้องถาม
หรือตรงปิดทองตรงรูปได้ไหมครับ
ได้ครับติด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ระวังไอ้นี่หน่อย ที่เอาลูกนี้มาติดเพื่อให้ติดทองนะไม่ให้ติดข้างใน
อ๋อครับครับครับ ชยสนะคตาปตาเจตปมังสวเนภาษาจันตาสีลเตเกนะสันนิตาลติเมคุมรกันจิตจิตตาจุมันโตสุโคโตสุโลโกติโกสุปาลโตจันนิปจตติ ข้าพเจ้าขอชื่อเสียงการเงินการงานค้าขายคล่อง ขอพระอาจารย์ชาญณรงค์ จงช่วยประสิทธิ์ประสาทให้ลูกด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ไม่มีสีพึ่งเนาะ ใครมีสีพึ่งบ้างครับ
No, okay, you can use this.
สาธุสาธุสาธุ สาธุครับอาจารย์ สีพึ่งตรงอาจารย์วางไว้ตรงนี้นะครับ หยอดตู้หยอดตู้แล้วค่อยขอนะครับหยอดต้องหยอดตู้ก่อนนะครับ ไม่ครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เรียกท่านว่าพระอาจารย์ชาญณรงค์นะครับ ใช่ใช่ใช่
มาตักให้ไหม